สวัสดีครับทุกท่าน ผมทรัพย์เจริญ สุตพันธ์ อยู่ที่บึงกาฬครับ ก่อนอื่นที่ผมจะรู้จักกับวียอนเซ่เนี่ย วันนั้นออกไปทานก๋วยเตี๋ยว ก็พอดีมีเพื่อนแนะนำนั่นแหละ คือท่าน ชาลีชัยราช ก็ขอขอบคุณท่านชาลีชัยราชเป็นผู้แนะนำนะครับ สังกัดของ กัปตัน หยกทองศรีเมืองครับ ผม มาอยู่ได้2 อาทิตย์มั้งผมตอนนั้นได้มีธุระ เดินทางไปร่วมกับ ท่านกัปตันหยกทองนี่แหละ ไปที่จังหวัดอุดรก็ดี ได้ศึกษาก็ได้แนะนำ ได้ศึกษาอย่างถ่องแท้ว่าเป็นสินค้าเป็นยังไง ก็วันนั้นพอ กัปตันหยกทองอธิบาย เรื่องสรรพคุณ ของไอ้บียอนเซ่นี่อะไร ก็ตัดสินใจซื้อเลยวันนั้นซื้อมา ก็มาทานเลยตอนเย็นสองแคปซูล หลังจากกลับมาจากอุดรมาที่บึงกาฬก็ แกะกล่องแล้วก็ทานเลย แต่ผมก็มีโรคประจำตัวอยู่หลายโรคนะ หนึ่งผมก็เป็นเบาหวาน ความดัน แต่ความดันไม่เท่าไหร่แล้วเบาหวานนี่ ผมเป็นมาตั้งแต่อายุ 26 ปี ตอนนี้ก็ 65 คิดดู ผมเป็นเบาหวานมากี่ปี คือถ้าเห็นผลจริงๆอ่ะคือผมเป็นโรคไหล่ติด แต่ยกแขนได้ ก็ไม่สุดนะครับ ก็มาทานบียอนเซ่ได้ประมาณสัก2 อาทิตย์ รู้สึกว่าอ้าว โรคไหล่ติดนี่เริ่มหาย แต่ก่อนเกาหลังไม่ได้เดี๋ยวนี้เกาหลังจะเกายังไงก็ได้ละ นั่งฟังสวดนั่งฟังพระสวดมนต์ อย่างมากก็ได้แค่ 5 นาที สูงสุดแล้วต้องได้เปลี่ยนท่า แต่ทีนี้นั่งเป็นชั่วโมงก็ ได้สบายเลย เพราะว่าประทับใจจริงๆก็ บียอนเซ่ถ้าไม่ประทับใจ ถ้าไม่ได้ทดลองใช้เอง เราจะไม่รู้เลยว่าบียอนเซ่เป็นยังไง รู้สึกว่าดีมากครับ แล้วก็ติดใจแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็สมัครเป็นสมาชิกแล้วขยายองค์กรไป ก็เป็น 30% แล้วล่ะ แต่คิดว่า ภายในสิ้นปีนี้คิดว่าจะขึ้น 45 ให้ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ แนะนำสินค้าไป หลายที่แล้วครับ ก็ ประทับใจจริงๆเวียนเซ่นี่เป็นถือถึงว่าสมุนไพรมหัศจรรย์จริงๆ ขอบคุณครับ แค่นี้แล้วก็ขอคืนไมค์ให้กับ MC สาวสวย นะครับ ขอบคุณครับ